เอาสักประมาณ100-200 ruby ก็ถือว่าดีใจแล้วแหละรอบนี้ โอ้โห นี่ไงครับ ถือว่าการลงแรงของผมเนี่ยไม่เสียเปล่าเลยผมเนี่ยได้รับ ruby เพิ่มขึ้นมาอีก 155 ruby นั่นเอง โอ้โห ถือว่าเยอะมากๆเลย สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto วันนี้ผมขอแนะนำเป็นแอป UgPhone แอปพลิเคชันที่จะมาช่วยทุกคนฟาร์มเกมได้สะดวกขึ้นง่ายขึ้น แอป UgPhone เป็นแอปพลิเคชันในระบบคลาวด์มือถือเครื่องเดียวก็สามารถฟาร์มเกมได้ทั้งวัน ถึงแม้ว่าจะปิดอินเทอร์เน็ตไปแล้ว ปิดหน้าจอโทรศัพท์ไปแล้ว ตัวเกมก็ยังสามารถฟาร์มให้เราอยู่ได้ สำหรับใครที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งไว้ หรือว่ากลัวแบตเสื่อมแอป UgPhone ตอบโจทย์มากๆ ราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 10 บาท ตัวแพ็กเกจที่ผมจะแนะนำเป็นแพ็กเกจ MVIP ซึ่งแพ็กเกจนี้จะราคาแพงกว่าแพ็กเกจปกติ 1 เท่า แต่สเปคที่เขาให้มาสูงถึง 3 เท่ากันเลย แพ็ค MVIP แพงกว่านิดหน่อยแต่ผมบอกได้เลยว่าคุ้มกว่าแน่นอน ใครที่สนใจดาวน์โหลดก็สามารถดาวน์โหลดแอป UgPhone ผ่านลิงก์ใต้ description ใต้คลิปนี้ได้เลย ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับสำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers ผมก็ขอแนะนำเป็นร้านเจนับค้า Top Up Center ได้เลย ร้านค้าจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย และก็เปิดมานานกว่า 7 ปี ทางร้านรับเติมทุกแพ็กเกจในระบบ iOS สำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers ก็สามารถไปเติมกันได้ที่ร้านเจนับค้า Top Up Center ได้เลยลิงก์ตัวจริงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description คลิปแล้วก็ใต้ปักหมุดคอมเมนต์กันเลยนะครับสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง isunfunny กับเกม LINE Rangers สำหรับคลิปนี้เรามาอยู่กับซีรีส์เริ่มดอง ruby ใหม่ตั้งแต่ศูนย์กันอีกแล้ว และบอกได้เลยว่าคลิปนี้เนี่ยผมได้ทำการตัดสินใจอัพเลเวลมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับหลังจากที่ผมไปอ่านคอมเมนต์คนดูเนี่ยหลายๆคอมเมนต์ก็บอกในเสียงเดียวกันเลยว่าให้ผมอัพเลเวลไปเลยครับเพราะว่ามันเริ่มหมดความขลังตั้งแต่มันอัพขึ้นเลเวล U แล้วแหละผมก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วแหละเราจะอัพเลเวลไปถึงตำนานกันเลยละกันไม่รู้ว่าผมเนี่ยจะใช้ระยะเวลานานเท่าไหร่กันถึงจะขึ้นเลเวลตำนานได้เนื่องจากว่าทรัพยากรของ ID นี้ของผมเนี่ยมันสามารถหาได้เยอะแต่ว่ามันติดปัญหาตรงที่ว่าผมเนี่ยไม่มีขนนกในการเล่นนั่นเองซึ่งผมเนี่ยพยายามที่จะหาขนนกในทุกๆช่องทางแต่ว่าผมไม่สามารถหาเพิ่มได้เยอะก็เลยทำให้อาจจะจำกัดเล็กๆน้อยๆนั่นเองผมก็เลยฟาร์มได้แบบเท่าที่ฟาร์มละกันตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยได้ทำการฟาร์มเลเวลจนมาถึงเลเวล Ultra Master 24 เป็นที่เรียบร้อยหรือว่าเลเวล U 24 นั่นเองซึ่งตั้งแต่ที่ผมฟาร์มมาเนี่ยผมใช้ขนนกไปเยอะมากๆและผมเนี่ยได้เอาขนนกไปทำการฟาร์มตัวใน stage หลักแล้วก็ตัวกิกกี้พวกนั้นมาอัพเอา ruby ด้วยซึ่งคลิปนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าช่องทางในการรับ ruby ของเราเนี่ยได้มาเยอะมากๆแน่นอนตอนนี้ ruby ของผมก็อยู่ที่ประมาณ890 ruby เดี๋ยวปิดลีก PVP เนี่ยเราน่าจะได้รับมาอีกประมาณ 50-60 ruby ได้เลยอะตอนนี้เราได้มาอีก60 ruby ruby ของผมตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ950 ruby เป็นที่เรียบร้อยแล้วและไฮไลท์สำคัญของคลิปนี้ของเราก็คือสมุดสะสมนั่นเอง ซึ่งผมเนี่ยได้ทำการไปนั่งเก็บ Ranger ตัวกิกี้5ดาว6ดาว4ดาว5ดาวเนี่ยมาทำการอัพเป็น level max แทบจะทุกตัวเลยแหละไม่รู้ว่าผมเนี่ยจะได้รับกี่ ruby กันเดี๋ยวก็มาลุ้นกันที่รอบนี้ละกันเราจะได้รับกี่ ruby ก็มาดูกันที่รอบนี้กันเลยละกันขอให้ได้เยอะๆละกันเพราะว่าผมเนี่ยอัพมาไม่ต่ำกว่า100ตัวแน่นอนอะเอาสักประมาณ100-200 ruby ก็ถือว่าดีใจแล้วแหละรอบนี้โอ้โหนี่ไงครับถือว่าการลงแรงของผมเนี่ยไม่เสียเปล่าเลยผมเนี่ยได้รับ ruby เพิ่มขึ้นมาอีก155 ruby นั่นเองโอ้โหถือว่าเยอะมากๆเลยคือปกติเนี่ยผมแทบจะกดรับทุกรอบเลยแต่ว่ารอบนี้เนี่ยผมตัดสินใจว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วอัพไปให้มันได้แบบเยอะๆก่อนแล้วค่อยมารับทีเดียวนั่นเองตอนนี้เนี่ย ruby ของผมก็แตะหลักพันบี้ไปที่เรียบร้อยแล้วครับโอ้โหถือว่าได้มาเร็วมากๆสำหรับ ruby 1,000เนี่ยและผมคิดว่าหลังจากนี้เนี่ยผมน่าจะเล่นได้ง่ายขึ้นแล้วก็น่าจะหาวัตถุดิบได้มากขึ้นมากกว่าเดิมนั่นเองแต่ว่าที่สำคัญไปมากกว่านั้นน่ะ Ranger ของผมยังขาดในหลายๆตำแหน่งอยู่และผมเนี่ยก็อยากจะได้ Ranger collabo ในรอบนี้เหมือนกันซึ่งตู้เพิ่มโอกาสเนี่ยมันก็ใกล้จะหมดลงไปทุกทีแล้วและตั๋วกาชาที่ผมมีเนี่ยมันมีเหลือเพียงแค่45ตั๋วไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะเปิดได้หรือเปล่าเดี๋ยวก็มาลุ้นกันที่รอบนี้กันเลยละกันว่าเราจะได้หรือเปล่าสำหรับลูโดกับเอนจินถ้าผมได้มาเนี่ยผมปั้น max คู่ได้เลยและที่สำคัญคือผมมีเกียร์พร้อมด้วยที่จะใส่ให้กับ Ranger ทั้งสองตัวนี้เรามาลุ้นกันที่รอบแรกกันเลยละกันว่าเราจะได้หรือเปล่าบอกได้เลยว่า ID นี้ของผมเนี่ยน่าจะเก็บได้ประมาณขั้นต่ำเนี่ยเดือนนี้น่าจะได้ประมาณ 1,200 ถึง 1,300 ruby ได้เลยแหละผมจะตั้งใจฟาร์มละกันสำหรับเดือนนี้มา ไปลุ้นตู้กาชากันก่อนดีกว่าเดี๋ยวเราคุยโม้กันเยอะเดี๋ยวมันไม่เป็นตามจริงเดี๋ยวหน้าเราจะแหกอีกมาลุ้นกันต่อโอ้โหโคนี้บิดลูกโป่งผมขอแล้วนะ ID นี้ขอเอนจินได้ไหมถ้าผมได้เอนจินเนี่ย ID นี้ของผมน่าจะมีโอกาสไปต่อได้ยาวๆเลยเพราะว่าผมเนี่ยเล็งเอนจินไว้เพราะว่าเอนจินเนี่ยมันเป็น damage ธาตุไม้และผมคิดว่ามันน่าจะพอโอ้โหมันน่าจะพอช่วยทีมผมได้ที่ไหนได้มาเป็นลิโยอะครับโอ้โหเหลือจะเชื่อจริงๆผมเหลือจะเชื่อตั้งแต่ผมเปิดตู้เพิ่มโอกาสลูโดกับเอนจินแล้วก็มันได้ลิโยนี่แหละอ๋อไม่เป็นไรครับลิโยก็ถือว่าได้อยู่เหมือนกันเดือนนี้ก็ยังเปิดไม่ได้เรนเจอร์โคลาโบเลยได้ลิโยมาก็ถือว่าดีเหมือนกันอ่ะก็ได้อยู่แต่ว่าตัวที่ผมต้องการเนี่ยมันจะเป็นตัวหน้าตู้มากกว่าไม่ใช่หรอไม่ใช่ตัวแบบตัวนอก rate อะผมไม่ต้องการโอ้โหนักตู้คืนเบาเหลือจะเชื่อจริงๆอะครับรอบนี้มาหน่อยโอ้โหแม่มดน้อยโคนี่ เราเหลืออีกประมาณ3ครั้งเนี่ยเราไม่รู้ว่าจะเปิดได้หรือเปล่าคือผมเนี่ยลังเลอยู่ว่าผมเนี่ยจะเอา ruby ไปเปิดในรอบไหนดีซึ่งหลายๆคนก็ถามผมโอ้โหได้แล้วโอ้โหผมอุตส่าห์พูดเยอะในที่สุดก็ได้มาแล้วครับนักเก็บกวาดเอนจินโอ้โห ผมอุตส่าห์ว่าจะพูดว่าจะเอา ruby ไปเปิดในรอบไหนดี ตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะดองยาวๆไปก่อน ไม่รู้ว่าจะไปเปิดในรอบไหน เดี๋ยวถ้ารอบไหนอ่ะมันเป็นเกียร์ที่ดีแบบดีสุดๆอ่ะ ผมน่าจะไปลั่นในรอบนั้นแหละ แต่รอบที่ผมเล็งไว้ก็น่าจะเป็นรอบจันทราของรอบหน้าอีก แต่ก็อาจจะมีการลั่นนอกรอบก็ได้ อย่างเช่น ถ้ามันเป็นเกียร์อาวุธโดนแน่นอน 3 ชิ้นมาแบบเนี้ย ผมก็อาจจะตัดสินใจเปิดก็ได้เหมือนกัน แต่ที่ไหนได้ พอผมบ่นเรื่องนี้ไปปุ๊บเอนจินก็มาเฉยเลย โอ้โห กว่าจะมานะเอนจินก็ช่วงนี้เนี่ยตู้เพิ่มโอกาสมันก็ใกล้จะหมดแล้ว แล้วก็ที่สำคัญคือถ้ามันหมดไปแล้วเนี่ย ผมคิดว่ามันไม่น่าจะมีต่อแล้วแหละ ก็น่าจะจบรอบไปแล้วด้วย ผมเนี่ยก็เลยตัดสินใจมาเปิด แต่ก็ตัดสินใจไม่ผิดจริง ๆ ที่ตัดสินใจมาเปิดเนี่ย คือมาได้เอนจินมาคุ้มมาแล้วแหละรอบนี้เนี่ย โอ้โห ผมว่าผมน่าจะต้องปั้นเอนจิน max ก็แหละ โอ้โห เรียบร้อยเลยครับ เดี๋ยวเราค่อยมาพูดกันอีกทีแล้วกันสำหรับเอนจินเนี่ยว่ามันจะเก่งหรือไม่เก่ง ตอนนี้คือผมเนี่ย พูดวกไปวนมาซ้ำๆเดิมๆหมดแล้ว คือผมเนี่ยโลกไปหมดแล้ว คือผมไม่คิดไม่ฝันเลยว่าตั๋วกาชางบน้อยๆเนี่ยมันจะเปิดได้กับเขาอะ รอบนี้น่าจะรวมๆประมาณ 50 ตั๋ว แล้วผมได้เอนจินมากับลิโยอะครับ โอ้โห อะไรมันจะคุ้มไปมากกว่านี้ มาหน่อย โอ้โห work from home อะอะไรมันจะคุ้มมากกว่านี้ก็ไม่มีแล้วแหละ ก็รอบนี้เราเปิดได้เอนจินมาถือว่าคุ้มมากๆแล้วแหละอะ ID นี้ของผมเนี่ยได้ ruby เบ็ดเสร็จทั้งหมดก็อยู่ที่ประมาณ 1,105 ruby เดี๋ยวไปดูกันต่อที่อีก1 ID ละกันว่าจะได้รับกี่ ruby กัน เอาละเดี๋ยวเรามารับ ruby กันต่อที่ ID นี้กันเลยละกัน ไม่รู้ว่า ID นี้ของผมเนี่ยจะจบกันที่ลีกอะไร ผมคิดว่าน่าจะ ไม่ทอง 3 ก็เงิน 1 นี่แหละ เพราะว่าผมก็ดันพร้อมกับ ID ที่เป็นป้ายยูนะตอนนี้เหมือนกัน คือผมเนี่ยดันพอๆกันเลย แล้วก็ใช้ระยะเวลาในการดันเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมงเองอะก็ได้มา 60 ruby ครับผมรอบนี้เราก็ได้ ruby มาค่อนข้างที่เยอะเลย แล้วก็ ID นี้ของผมเนี่ย ไม่คิดว่าจะดันเลเวลแล้วแหละ เนื่องจากว่า ID นี้ของผมเนี่ยคือนี่ผมจะให้ดูละกันคือผมเนี่ยอยากจะกดรับทั้งหมดนะ แต่มันติดปัญหาตรงที่ว่ามันให้ EXP 500,000นี่แหละ ผมก็เลยต้องมาแบบกดรับทีละอัน 2 อันแบบนี้คือมันแบบโอ้โหมันขัดใจผมมากๆอ่ะ และประเด็นคือ EXP ตรงนี้นะ มันจะอยู่ประมาณ 30 กว่าวันเลย โอ้โห คืออยู่นานมากๆอ่ะ คือผมอยากให้มันหายไปเร็วๆแล้วอะแต่ว่ามันไม่หายไปครับ คือผมเนี่ยมีโอกาสที่จะเผลอไปกดรับมันเหมือนกัน แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ผมจะระมัดระวังแล้วกัน เพราะว่า ID นี้เนี่ย ถ้ามันอัพเป็นเลเวลป้ายม่วงเนี่ย ความขลังมันก็น่าจะ ลดไปค่อนข้างที่เยอะเหมือนกันแหละ ผมก็ไม่อยากให้ความขลังของ ID นี้เนี่ยมันลดลงไป ผมอยากให้มันเป็น ID ป้ายแดงแบบเนี้ยไปนานๆ คือผมอยากจะเล่น ID นี้นานๆจริงๆมา ก็มาลุ้นกันที่รอบนี้ละกัน โอ้โห ไม่ได้อะไรเลยครับรอบนี้ อ่ะไม่เป็นไร ID นี้ของเราเนี่ยเบ็ดเสร็จได้รับ ruby มาทั้งหมด ก็อยู่ที่ประมาณ 592 ruby แล้วเดี๋ยวผมจะเอาเวลาไปอัพ Ranger เพิ่มแล้วกัน ID นี้ผมคิดว่าเดือนนี้เนี่ยน่าจะหาได้แค่ประมาณ 600-700 ruby นี่แหละไม่น่าจะเกินนี้แล้วส่วน ID ป้ายม่วงที่อัพมาเป็นเลเวล U นะผมคิดว่าน่าจะได้กลมๆประมาณ 1,400 ruby แล้วกันถ้าผมตั้งใจหาจริงๆนะแต่คิดว่าถ้ามันมีกิจกรรมแจกช่วงท้ายเดือนหรือว่ามีกิจกรรมฮาโลวีนเข้ามาอีกเนี่ยอาจจะมีแตะ2,000 ruby ได้เลยเพราะว่ากิจกรรมฮาโลวีนเนี่ยหลังๆมาเขาเริ่มที่จะไม่แจกเกียร์แล้วเขาน่าจะแจกเป็นพวก ruby แทนนั่นแหละก็ภาวนาให้เขาแจก ruby แล้วกันและกิจกรรมดาวตกเนี่ยผมก็ภาวนาให้ผมได้รางวัลที่1ถึงรางวัลที่3เหมือนกันก็อยากจะได้เพราะว่า ID เหล่านี้เนี่ยผมไม่เคยได้รางวัลที่1กับรางวัลที่2เลยมากสุดที่ผมได้ก็รางวัลที่3นี่แหละก็อยากจะได้เหมือนกันถ้าผมได้แบบรางวัลที่1กับ2มาเนี่ยจะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยผมบอกได้เลยว่า ruby ของเราเนี่ยน่าจะเก็บได้เร็วมากๆแน่นอนอะเดี๋ยวเราไปตี PVP สักเกมหนึ่งแล้วกัน ID นี้อยากจะรู้เหมือนกันว่าเราจะเจอกับทีมอะไรอะทีมแรกที่เราเจอเราก็มาเจอกับโซนิกเลยมาโซนิกแบบนี้ ต้องเจอนาฬิกาปู่ผมหน่อยแล้วแหละตัวแก้ทางโซนิก มาดูกันซิว่ารอบนี้ใครจะอยู่และใครจะไประหว่างโซนิกกับนาฬิกาปู่ของผมโอ้โหปู่ของผมแทบจะไม่ได้เดินเลยเจอไอ้เจ้าบาวล็อกทีมฝั่งตรงข้ามยิงไปทีเดียวคือ headshot เลยครับโอ้โหและที่สำคัญคือ ID นี้ของผมเนี่ยมันไม่มีตัว damage ภาคพื้นที่เป็นแสงมืดเลยผมเนี่ยหาแทบจะทุกรอบแล้วแหละแต่มันเปิดไม่ได้จริงๆคือผมเนี่ยบางรอบผมเปิดไปประมาณ 200-300 ตัวเลยนะแต่มันไม่ออกโอ้โหคือที่สุดอะรอบนี้คือ ก็อีกหนึ่งรอบแหละที่ผมเปิดไม่ได้แต่ก็ไม่เป็นไร ID นี้ผมยังมี Ranger ที่เก่งๆอยู่ในคลังอยู่อย่างเช่นตัวพวกแบบ พวก น้อง Power แบบเนี้ยที่ผมยังไม่ได้อัพก็ยังมีอยู่ผมคิดว่าถ้าผมอัพน้อง Power เป็น9ดาว max ได้เนี่ยทีมผมน่าจะแข็งแกร่งขึ้นแน่นอนผมน่าจะมีกบ9ดาวเหลืออยู่แหละที่จะพร้อมที่จะปั้นตัวของน้อง Power เหลือๆอยู่พอดีเลยผมคิดว่าผมน่าจะปั้น Power เป็น9ดาว max แหละถ้า Power เป็น9ดาว max ไหมผมบอกได้เลยว่าลีกแถวนี้เนี่ยกีกี้สำหรับผมเลยแหละก็ประมาณนี้กันสำหรับคลิปนี้ส่วนใครเนี่ยที่ยังเปิดตามล่า Ranger อยู่และอยากจะได้แพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม Ranger เนี่ยผมก็ขอแนะนำว่าไปจัดแพ็กเกจกันได้ที่ร้านจีน่าค้า Top Up Center ได้เลยร้านค้าจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายและเปิดมานานกว่า 7 ปีทางร้านมีบริการรับเติมทุกแพ็กเกจในระบบ iOS สำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจไหนเป็นกรณีพิเศษเนี่ยก็อย่าลืมทักแชทเข้าไปสอบถามกันได้ที่ร้านเจนามันค้า Top Up Center ได้เลยหรือใครที่เป็นผู้ใช้งานแอป UgPhone หรือแอป LD Cloud อยากจะได้แพ็กเกจรายวันแพ็กเกจรายเดือนในราคาสุดคุ้มก็สามารถไปจัดแพ็กเกจกันได้ที่ร้านเจนามันค้า Top Up Center ได้เลยลิงก์จริงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description คลิปแล้วก็ใต้ปักหมุดคอมเมนต์กันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ละกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ